ครับนี่คือ ห้า สัญญาณนะครับทุกคนที่พี่เบนบอกเลยว่าอยากให้ไปสำรวจตัวเองดูนะครับ ข้อแรกคือ money นะครับเรื่องเงินเรา happy ขนาดไหนนะครับว่าเราอยากจะย้ายงานไม่ย้ายงาน money ตรงนี้ตอบโจทย์หรือเปล่านะครับข้อที่สองครับเรื่อง boss เรื่องทีมครับหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงานสำคัญมากๆเลย หลายคนความสุขในการทำงานคือเรื่องนี้นะครับถ้ามันใช่ไม่ใช่ มันเป็นที่ตัวเราหรือมันเป็นที่ภาพองค์กร อันที่สามครับ job duty เนื้องานที่มันเปลี่ยนไปอ่าที่เราทำอยู่เราไม่มีความสุขไหมหรือเรามีความสุขเท่าไหร่ อันนี้ต้องลองดูนะครับ ข้อที่ สี่ ครับ career risk ความเสี่ยงอย่าลืมคิดนะครับว่าตำแหน่งงานที่เราทำอยู่บริษัทที่เราทำอยู่ยังมั่นคงอยู่หรือเปล่ายังเติบโตได้อยู่หรือเปล่า และอันที่ ห้า สุดท้ายคือเรื่องเวลาครับ ดังนั้นเวลาครับแต่ละคนต้องการไม่เท่ากันนะครับหลายคนยังอายุน้อยก็สามารถ fight เต็มที่เลย หลายคนเริ่มมีครอบครัวสุขภาพไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอยากจะดูแลครอบครัว อยากจะมีเวลากับลูกกับแฟนนะครับมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับและแน่นอนครับไม่มีทางนะครับที่เราจะได้ห้าหมวดเนี้ยเต็ม ไม่มีทางที่คนไหนก็แล้วแต่แม้แต่ตัวพี่เบน <laughs> หรือว่าคนเก่งขนาดไหนครับจะได้ ห้า ข้อเนี้ยเต็มตลอด ดังนั้นนะครับในช่วงในการทำงานในแต่ละปีครับมันจะมีข้อหนึ่ง drop ข้อหนึ่งขึ้น ข้อหนึ่ง drop ข้อหนึ่งขึ้น แต่สุดท้ายขอให้ตอบตัวเองให้ได้นะครับว่าในวันนี้เรามองอะไรเป็นหลักนะครับและถ้าใครนะครับมองและตัดสินใจแล้วว่าเอ้ยจะลาออกแล้วนะครับเปลี่ยนงานแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเก็บ achievement ให้ชัดเจนนะครับว่าในเนื้องานเราครับเรามีการโปรโมทเรามี achievement story อะไรบ้างนะครับใส่เรซูเม่ชัดเจนนะครับอย่าลืมนะครับขอ reference นะครับกับหัวหน้างานทิ้งไว้ลาออกให้ดี โอนงานกระจายงานให้ดีนะครับ ให้เขาเรียกว่า notice period นะครับ ตามสัญญา contract ที่เซ็นนะครับ อาจจะเป็น หนึ่ง เดือนหรือเปล่า สามสิบ วัน หรือตำแหน่งงานใหญ่ หกสิบ วันนะครับ รวมไปถึง work letter ต่างๆนะครับ ขอ company letter นะครับ ว่าเราเคยทำงานที่นี่นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนงานทั้งทีนะครับ ขอให้เลือก boss นะครับกับหรือบริษัทนะครับที่เรารู้สึกถูกจริตจริงๆนะครับว่าเราอยากไปแบบนี้จริงๆนะครับ เราเลือกมาแล้วนะครับ ไม่อยากให้เป็นการเปลี่ยนงานโดยที่เราไม่ได้ทำการบ้านมาว่าเราอยากทำงานกับหัวหน้างานแบบไหน เนื้องานแบบไหนสไตล์บริษัทเป็นแบบไหนนะครับ และสุดท้ายสำหรับพี่เบนการเปลี่ยนงานเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเราทำการบ้านมาแล้วนะครับ และการเบรกนะครับช่วงหนึ่งก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันในมุมพี่เบนนะครับ พี่เบนอาจจะมองต่างไป แต่พี่บอกเลยว่าถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ มีเงินเก็บระดับหนึ่งการพักสักสองเดือน สาม เดือนนะครับเป็นเรื่องปกติมากๆเลย ก็แค่เตรียมคำถามสัมภาษณ์งานตอบให้ได้ว่าเราไปว่างเราไปทำอะไรมาดังนั้นนะครับดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจให้เต็มที่นะครับเราก็จะพัฒนาออกมาได้อย่างมั่นคงแล้วกัน อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดดังนั้นบริษัทก็อยากได้คนที่สุขภาพแข็งแรงดูเยาว์วัยนะครับอารมณ์ดีนะครับทำงานร่วมกับทุกคนได้ใช่ไหมสุดท้ายบริษัทก็เท่านี้แหละในการทำงานนะและสุดท้ายเราก็ต้องดูว่าเราอะครับจริตตรงกับหัวหน้างานตรงกับสไตล์การทำงานของเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า เท่านี้เองครับดังนั้นใครที่อยู่ในในมุมนี้ได้แล้วนะครับ ดีใจด้วยนะครับ ก็พิมพ์กันมาหน่อยเออพิมพ์กันมาหน่อยนะครับ ถ้าใครมองว่าข้อไหนครับให้ความสำคัญมากสุดนะครับ พี่เบนอยากจะอ่านคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อยากจะมาวิเคราะห์ Data ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ได้งานหัวหน้าดีๆ เงินเดือนเยอะๆนะครับเรื่องงานที่ชอบนะครับ บริษัทมั่นคงกำลังโตนะครับ แล้วก็มีเวลาในการ flexible ในการทำงาน